โอ้โหดูครับตระกูลโทนครับเปิดเกมมาดูเดือดแล้วกันเขา
โอ้โห โอ้โห หนักหนักหนักก็โอ้ศอก
มีศอกงัดเข้ามานะฮะเป็นความรักเกี่ยวกับประเทศไทยครับแบบนี้หนาแบบอาวุธแบบหมัดหนักหรือว่าหนักหมัดโอ้โหดูครับตระกูลโทนครับเปิดเกมมาดูเดือดแล้วกันเขา
โอ้โห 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 หนักหนักหนักก็โอ้ศอก
มีศอกงัดเข้า
ตัวเองเจ็บก่อน
อ่า
พอเจ็บก่อนแล้วจะมีแรงต้นไหม
โอ้ แต่ว่าอย่างที่พี่ติ๊บบอกครับตระกูลโทนนี่ถือว่าเปิดเกมได้ดีเหลือ
ไม่ใช่น้ำตาไหลนะแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเลือดหรือเปล่าครับแตกแล้วครับ
เรียบร้อย เปิดมาตั้งแต่ยกแรกครับขออ้อกแข้งไปก่อนแล้วกันเอา
โอ ว่าดูครับ
ไม่ดีสุดท้ายหมัดเดียว
โอ
หมัดเดีย้วแบบนี้หรือเปล่าครับ
โห โอ้โห
แต่พูดแล้วเหมือนเรียกเลย
เอาแข้งขวาไปเลือดก็ไหลไปไม่เกี่ยวกันครับว่าหัวใจยังเต้นอยู่ต้องต่อยหมัดครับไปยืนจ้องอย่างเดียวมันต่อยไม่มันไม่ได้ต่อยไง
อ่า นี่ครับ
โอ้ย
แหมวันนี้นักชกมากประสบการณ์ครับดูฮะนี่ฮะ
โอ้
ต้องบอกว่ามีลูกจุกจิกมีลูกถ้ามัวแต่เกรงใจแล้วเก็บอาวุธไว้ไม่ดีครับโอ้โหแล้วดูฮะ
โอ้โห
แหมหมัดขวาลูกนี้ถือว่าทำได้ดีครับต้องขยันต้องออกครับ
เอาเร่งขึ้นมาครับแล้วได้
โอ้ดูครับตระกูลโทนี่ต้องบอกว่าออกซ้ายโอ้
โอ้ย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 
ยแหมเฉียวคอไปนิดเดียวครับนี่ฮะนักชกไทยครับสองยกที่ผ่านมานักชกไทยกินเรียบครับถ้าอยากชนะนักชกจากอเมริกาต้องน็อกต้องนับเท่านั้น
ส่งเสียงกระตุ้นให้กำลังใจทางด้านของวิลเลียมครับนักสู้จากสหรัฐอเมริกา
ทำได้ดีครับแม่ในขณะที่พวกเรารอที่จะดูหมัดแต่ว่าโอ้โหขอ
เวลาไม่หมดไม่หยุดเดินไม่หยุดออกอาวุธครับ
ถูกต้องครับนี่แหละฮะคือความประทับใจที่เราอยากจะเห็นครับแม่พยายาม
ได้เนียบแล้วครับ
โอ
จังหวะการชกวิธีการชกนี้ต้องบอกว่าคุมไว้ได้ทั้งหมดเลยครับ
้
We have a winner by way of unanimous decision. Red corner ตระกุลโทนบ้านแรมบ้า.